ถ้างานมันจะดีมันจะน่าทำเนี่ยนะ มันขึ้นอยู่กับเงินจ้ะ ว่ามันจะเงินเดือนสูงหรือเงินเดือนต่ำ นี่เฟิร์สหวังว่าเราคงไม่ได้มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการเหมือนกันนะ
เออ บังเอิญจังเนาะที่เพื่อนก็มาสมัครตำแหน่งผู้จัดการเหมือนกันอะ
งั้นขอให้พวกเธอทั้งสองคนได้งานที่นี่นะ แล้วนี่พวกเธอสองคนพร้อมสัมภาษณ์กันเลยไหม
ฉันเนี่ยนะ ประสบการณ์ตรงเคยเป็นผู้จัดการโรงแรมที่ดังที่สุดในภาคเหนือ ดีกรีเกินร้อย รอเปิดประตูรีสอร์ทต้อนรับฉันได้เลย
เออส่วนฉันเป็นแค่ประชาสัมพันธ์ในห้างเองอะ น่าจะอ่อนประสบการณ์อะ
เฮ้ยเฟิร์สอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อย่าเพิ่งถอดใจสิ ลองสัมภาษณ์ดูก่อน
แหม เป็นแค่ยามเนี่ย ดูดีจังเนาะเขาเป็นมาสอนคนอื่นอะ
แต่ยังไงต้องขอให้ชมกับเฟิร์สแลกบัตรเข้าก่อนนะ
ได้สิ นายนี่ปฏิบัติหน้าที่ดีจังเลยนะเนี่ยกับเพื่อนก็ไม่เว้นเลย
เราต้องทำตามกฎนะยังไงก็ขอบคุณมากนะ
เสียเวลาจริงๆเลยอะจริงๆเรารู้จักกันอยู่แล้ว น่าจะให้เข้าไปได้เลย ทำไมหรอ หน้าฉันดูไม่น่าไว้วางใจหรือไง